เตรียมเครื่องมืออุปกรณ์รับฝนตกหนัก เตือนคลื่นลมแรง น้ำป่าไหลหลาก ดินสไลด์เขาถล่ม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพังงา ตำบลถ้ำน้ำผุด อำเภอเมืองจังหวัดพังงา นายสงบ สโตน ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพังงา ได้สำรวจความพร้อมของอุปกรณ์การช่วยเหลือ เครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ รถอพยพประชาชน เรือเจ็ตสกี และเครื่องมือต่างๆ ให้มีความพร้อมที่จะออกช่วยเหลือประชาชนหากมีการร้องขอ หลังจากทางกองพยากรณ์อากาศ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายลักษณะอากาศ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุม ทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ลักษณะอากาศเช่นนี้ ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ สาม ถึงวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำผ่าน และพื้นที่ลุ่ม สำหรับชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วง และการติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ ของกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพังงา พบบางพื้นที่มีฝนตกต่อเนื่อง ส่งผลให้มีปริมาณน้ำในดินสะสมเพิ่มขึ้น ทำให้เกิดเหตุการณ์ดินโคลนและหินถล่มตามมาค่ะ News24 สถานีประชาชน
ฝนของจังหวัดพังงานะครับก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยในพังงาเราเองเนี่ยก็มีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็พอฝนตกเนี่ยในทะเลเนี่ยก็คลื่นลมเนี่ยก็จะตามมานะครับก็ ช่วง นี้อยู่ในช่วงของการแจ้งเตือนแล้วก็อยู่การเตือนให้พี่น้องประชาชนนะครับได้มีการเฝ้าติดตามสถานการณ์และก็ระมัดระวังนะครับในเรื่องของทั้ง สถานการณ์คลื่นลมในทะเลนะครับแล้วก็สถานการณ์ของปริมาณน้ำฝนที่ตกกันมาต่อเนื่องนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งในสถานการณ์ของเรื่องของดินหินถล่มต่างๆที่พออุ้มน้ำเยอะๆแล้วเนี่ยเกิดการถล่มลงมาได้นะครับก็ ให้ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องเพราะว่าพออาจจะเป็นเรื่องปกติของในของพี่น้องประชาชนนะครับที่พอเข้าสู่ฤดูฝนเนี่ยก็จะมีฝนตกแต่เราไม่อยากให้ทุกคนเนี่ย ใช้ชีวิตอย่างประมาทนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ติดตามสถานการณ์ได้เฝ้าระวังได้รับรู้ได้ติดตามข้อมูลข่าวสารจากส่วนราชการต่างๆหรือว่าจากผู้นำในพื้นที่นะครับถ้ามีการแจ้งเตือนมีอะไรต่างๆนะครับยิ่งช่วงนี้นะครับที่ทางหน่วยต่างๆออกมาแจ้งเตือนเนี่ยครับก็ ช่วงวันที่สามถึงวันที่แปดเนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวสถานการณ์ฝนตกหนักมาในพื้นที่จังหวัดพังงาด้วยนะครับก็ให้พี่น้องเนี่ยต้องติดตามเฝ้าระวังนะครับแล้วก็ถ้ามีการแจ้งเตือนในเรื่องของการอพยพหรือว่าการให้ยกของขึ้นที่สูงนะครับสำหรับ พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับใกล้ลำน้ำต่างๆหรือว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะเกิดดินโคลนถล่มได้เนี่ยลักษณะพวกนี้เนี่ยก็ให้ทุกคนเนี่ยได้เฝ้าระวังและก็ติดตามสถานการณ์นะครับ
ครับทางภาครัฐครับได้มีการเตรียมความพร้อมไว้อย่างไรบ้าง
ครับในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเนี่ยทางหน่วยงานต่างๆนะครับโดยจังหวัดพังงาโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็ได้มีออกแผนเผชิญเหตุในช่วงของฤดูฝนของหกเจ็ดของพังงาเองนะครับแล้วก็แจ้งให้ทุกหน่วยเนี่ยได้เตรียมพร้อมนะครับตั้งเตรียมพร้อมเรื่องสถานที่เรื่องพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงเนี่ยให้ดูในเรื่องของการระบายน้ำต่างๆให้ได้สะดวกให้ที่สุดนะครับให้เตรียมพร้อมทั้งบุคลากรนะครับที่ถ้าเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยเกิดสถานการณ์ขึ้นมาได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรต่างๆที่หน่วยงานต่างๆที่ทุกหน่วยเนี่ยมีแล้วก็มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบต้องดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยส่วนนี้ก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมไว้อีกอีกส่วนหนึ่งนะครับสำคัญก็ที่สุดก็คือผู้นำท้องถิ่นท้องที่ในพื้นที่เนี่ยที่ทางเราได้แจ้งข้อมูลให้รับทราบเนี่ยที่จะต้องประชาสัมพันธ์และก็ให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องและก็อย่างใกล้ชิดนะครับผมครับ
News24 สถานีประชาชน นายพงศักดิ์ประทีป โกอูแอด ผู้สื่อข่าวอาวุโสจังหวัดพังงา ภาพข่าว ภัลดาสุวรรณรายงาน